รางวัลเป็นทองม้วนครับผม
ทองม้วนหนึ่งปิ๊บใช่ไหม พี่สมัยโอเคไหมครับ ต้องเอาแบบเปิดแล้วก็ยังฟรี่ใช่ไหมพี่ อันนั้นพี่หาซื้อเองนะพี่ปั๊มรถทองไม่มีขายนะครับ
ฮัลโหล
มอแอร์มอแอร์วะ
เตรียมตัวไปโรงเรียนเลยจ้ะ
นะครับเดี๋ยวก็
กวนไหมเด็กน้อย
สักประมาณนะครับ8 โมงนะครับ
เด็กน้อยกวนไหมดูตาตาด่าง
ก็จะถึงปั๊มปตทนะครับแล้วก็ลงแวะกันนะครับ
เออมันก็ตามภาษาเด็กแหละ
จากนั้นเราก็จะทานข้าวนะครับที่รถเลยนะครับแล้วมีข้าวแจกนะครับ
อย่าลืมมาตังไปจ่ายค่าไอโมเรียนพิเศษด้วยนะน้องแอล
หลังจากกิน
นะฮะเดี๋ยวแค่นี้แหละมีอะไรก็โทรหาพี่นะ จ้ะ
เรากินกาแฟไปแล้วนะครับก็จะทำให้เรากระปรี้กระเปร่าช่วงนี้ยังไม่หลับกันนะครับ แล้วก็ต่อด้วยเท้าไอ้ข้าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็ ผมจะให้ทุกท่านพักต่อนะครับแล้วก็ถึงปั๊มนะครับเดี๋ยวจะมีหลังจากกินข้าวเสร็จก็จะมีกิจกรรมต่อนะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวนี้ผ่อนคลายไปก่อนนะครับ